เพื่อนๆ FC เอกนะเอกก็จะมารีวิว6ล้อ FG นะ 1J นะ212 แรงนะคันนี้เป็นปี 48 สวยๆนะเอกเก็บงานละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะเก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วภายนอกภายในนะ สวยๆฮะตู้สวยๆสแตนเลสยาว6เมตร50นะ พ่นสีกับสนิมอะไรให้เรียบร้อยนะ ลองเปิดประตูข้างในดูเจาะประตูข้างให้ด้วยสำหรับรถโรงน้ำแข็งเหมาะมากนะฮะ เอกก็จัดการเจาะ ประตูด้านข้างให้เพื่อที่จะใส่ บรรทุกของด้านข้างได้นะด้านท้ายเดี๋ยวดูด้านท้าย นะ สวยๆนะพร้อมใช้งานนำไปต่อยอดธุรกิจ โรงน้ำแข็งเหมาะมากนะฮะ6เมตร50นะ ราคาเบาๆเย่ขายให้ถูกๆรถดีด้วยนะตู้สวยๆ อ่ะโอเคปิดได้เลย สวยๆครับรถ มีคุณภาพนะ สวยๆเลย ปลายท่อเลสให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาชมภายในรถคันนี้วิ่งไมล์แท้นะฮะ 60,000 โล ปี 48 60,000 โล แน่นอนไมล์แท้ 100% นี่ พอรถคันนี้เขาซื้อมาวิ่งเฉพาะในเมืองนะฮะ 64,000 โลนะเนี่ยก็หุ้มเบาะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง นะ เนี่ยดูสภาพ 60,000 โลนะ ไมล์แท้ดูเครื่อง เครื่องแน่นตึกเลยนะ สภาพเครื่องสมบูรณ์แน่นตึกเลยเครื่องนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจคันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกกับเจ้า FG นะ FG 1J 212 แรง ตู้สแตนเลสยาว6เมตร50นะคันนี้เหมาะมากในราคา 880,000 บาทนะ สนใจโทรคุยกันนะอยากได้ราคาไหนโทรมาเอกจัดการให้ นะเอกจัดการให้ได้เรียบร้อยนะไฟแนนซ์รองรับหมด ยกเว้นนะฮะลูกค้าต้องประวัติดีนะฮะถ้าลูกค้าประวัติดีจัดไม่ได้ นะฮะ อันนี้เอกก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ